Not your key not your coin เคยได้ยินไหมถ้ามันไม่ใช่กุญแจของคุณ มันก็ไม่ใช่เหรียญของคุณแปลว่าตราบใดที่คุณไม่ได้เก็บเองบนบล็อกเชนอ่ะ
อืม อืม อืม
มันอาจจะหายไปได้ทุกเมื่อ
เห็นที่เขาบอกว่า Cryptocurrency เนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากค่ะ อันนี้เรื่องจริงไหมคะ
ไม่จริง
อืม
คือจริงและไม่จริง เอางี้ก่อนดีกว่าทำไมบล็อกเชนมันถึงน่าสนใจเพราะมันกลายเป็นที่ที่เราไว้เก็บข้อมูลโดยที่คนน่ะ
โอเค อืม
มันมันเข้ามาแฮกได้ยากมาก เพราะมันต้องแฮก
อืม
majority ต้องแฮกส่วนใหญ่ของคนที่อยู่ในระบบ ตราบใดที่เราลงทุนโดยที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืม
มันเสี่ยงทางนั้น อยู่กับมันให้นานประมาณนึงก่อน ให้เราเข้าใจตลาด อย่าเพิ่งไปคิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิต แล้วเราจะพลาดโอกาสนั้น
อืม
พี่เชื่อว่าคนเราอะอายุแบบอยู่ได้ถึงหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบปีอะโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตมันมีเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปริมจากเพจ ปริม Invest นะคะ วันนี้มากับรายการนั่งเล่นคริปโตค่ะ โดยวันนี้เนี่ยเราก็จะมานั่งคุยกันแบบสบายๆในห้องนั่งเล่นด้วยกันค่ะ เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งก็ต้องยอมรับเลยว่าเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเรื่องนี้ก็กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งค่ะ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากนักลงทุนสถาบันด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยคนที่ปริมจะมาคุยด้วยก็คืออาจารย์เอ็มค่ะ จากเพจติดเล่าเรื่องลงทุนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เอ็ม ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตลาดกลับมาคึกคืนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ก็ตอนนี้ตลาดก็บิตคอยตอนนี้หกหมื่นหกหมื่นแปดละ
ค่ะ
ขึ้นมาจากสองหมื่นกว่าๆในประมาณเกือบเกือบสองปีที่แล้วฮะก็ถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควร
อืม ค่ะ
แต่ว่าหลายๆคนก็ยังมองกันว่าเฮ้ยมันก็อาจจะยังขึ้นไปได้อีก
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าเป็นโอกาสดีที่เฮ้ยเราทำรายการอะไรบางอย่างที่ให้ความรู้แบบเบื้องต้น
ค่ะ
กับนักลงทุนที่เพราะผมเชื่อว่ามันจะมีคนหลายๆคนอ่ะที่จะเริ่มเข้ามาในตลาดคริปโต
ค่ะ
ในช่วงนี้เป็นเป็นเป็นกลุ่มแรกๆ
อืม ค่ะ งั้นปริมขอคำถามแรกเลยค่ะ ก็ในฐานะที่ปริมเนี่ยก็ยังเป็นมือใหม่มากๆในวงการนี้ค่ะ แล้วด้วยความที่ราคาของมันเนี่ยก็มี volatility สูงก็ขึ้นลงแบบสวิงมากๆ
อืม
อาจารย์เอ็มคะ จริงๆแล้วเนี่ย cryptocurrency มันคืออะไรกันแน่คะ
คือเรามักจะคุ้นเคยกับคริปโตคริปโตบิตคอยเนาะ
อืม
แล้วก็ซื้อปุ๊บแล้วก็มันขึ้นขึ้นลงลง
ค่ะ
เออแต่เราแต่เราไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วแบบเฮ้ยข้างหลังมันคืออะไรกันแน่ทำไมทำไมคนมันถึงซื้อคริปโตกันทำไมคนมันถึงซื้อบิตคอยกัน
อืม ค่ะ
ผมไม่เห็นภาพอย่างนี้ก่อนเวลาเวลาน้องปริมเก็บรูปอะฮะ
อืม
ในคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เราจะเก็บรูปหนึ่งรูปใช่ไหมในคอมพิวเตอร์แล้วถามว่ารูปนี้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ที่ไหน
อืม อยู่ในคอม
มันอยู่ในคอมถูกไหมมันอยู่ในอยู่ในเอ่อหน่วยเก็บความจำในคอมส่วนหนึ่งเรียกว่าอะไรช่างมันละกันแต่ว่ารูปนั้นมันอยู่ในคอมพี่ถามว่าน้องปิมสามารถลบมันได้ไหม
ใช่ <laughs> ค่ะ อืม อืม ได้
แก้ได้ไหม
ได้
ถูกไหมเพราะมันเป็นรูปของเราอยู่ในคอมเรา
ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดเอาใหม่ถ้าน้องปิมเก็บรูปรูปหนึ่งในคอมเก็บอีกรูปหนึ่งใน iPad
อืม
เก็บสองสองเก็บสองที่ละรูปเดียวกัน
ค่ะ
แปลว่าถ้าเราเปิดดูในคอมเปิดดูใน iPad ถ้าเกิดมันมีคนแอบแก้รูปของน้องปริมในคอม
อืม
ใน iPad มันก็จะยังไม่ถูกแก้
อ่าใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยรูปมันมีการถูกแก้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามันมีสองอันอ่ะเราก็ยังไม่รู้ว่าอันไหนมันคือของจริงอันไหนมันคืออันที่ถูกแก้กันแน่
อืม อ่าค่ะ
แต่ถ้าเกิดน้องปริมมีในคอมใน iPad และอาจจะมีในโน้ตบุ๊กอีกเครื่องนึง
อืม
ถ้าเราเก็บรูปเดียวกันไว้สามที่ แล้วปรากฏว่าที่ใดที่หนึ่งมันถูกแก้ เช่นในคอมมันถูกแก้
ค่ะ
แต่เราเห็นว่าใน iPad กับในโน้ตบุ๊กอ่ะมันเป็นรูปนี้ แต่ในคอมมันเป็นรูปอื่นแล้ว
อืม
หรือมันถูกเติมคำอะไรลงไป
ค่ะ อืม
เราก็จะรู้ว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วรูปเราอ่ะ มันเป็นรูปที่อยู่ใน iPad กับในโน้ตบุ๊ก
อ่าก็คือมันแยกกัน
นึกออกไหมใช่ เพราะฉะนั้นแบบเนี้ยฮะ ภาษาภาษาคริปโตเราเรียกว่า distributed ledger
ค่ะ
หรือการเก็บแบบแบบกระจายศูนย์
อ้าว
ทีเนี้ยมันเกี่ยวอะไรกับคริปโต คริปโตจริง ๆ แล้วมันคือแค่เลข
อืม
นึกภาพว่าพี่มีสิบบิตคอย
ค่ะ
สมมตินะ ถ้ามีสิบบิตคอยจริงก็คงจะดี <laughs> สมมติว่าพี่มีสิบบิตคอยสิบบิตคอยของพี่อ่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะ มันคือตัวเลข
อ่าฮะ
ที่พี่ถือไว้
ค่ะ
แต่ถามว่าปกติเวลาเรามีเงินสิบล้านในธนาคารอย่างเงี้ย ถามว่าใครเป็นคนเก็บตัวเลข
ธนาคาร
ธนาคารเก็บ เราไม่เคยเก็บเลยถูกปะแปลว่าถ้าเกิดธนาคารเปลี่ยนจากสิบล้านเป็นห้าล้านเรารู้ไหม
ใช่ ค่ะ ไม่รู้
เราไม่รู้เราจะเฮ้ยธนาคารเลขเราเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องไปไปฟ้องร้องอะไรกันถูกไหม
อ่าใช่
แต่บิตคอยอ่ะหรือคริปโตโดยโดยทั่วไปอะฮะ
อืม
มันคือตัวเลขที่ถูกเก็บในหลาย ๆ ที่
ค่ะ
ซึ่งหลาย ๆ ที่อ่ะมันมีแบบโหเต็มไปหมดเลยมีคนช่วยกันเข้ามาช่วยกันเก็บ
อืม ค่ะ
ซึ่งไอ้คนที่มาช่วยกันเก็บมาช่วยกันยืนยันข้อมูล transaction เนี่ย
อืม
ถ้าเดี๋ยวเราคุยกันต่อไปอ่าเราจะเคยได้ยินคำว่าคนที่ขุดบิตคอยขุดอะไรพวกนี้อ่ะก็คือคนแก๊งแก๊งเหล่านี้นี่แหละ
อ่าค่ะ อืม
ถ้ากลับมาที่คำตอบว่าเฮ้ยคริปโตมันคืออะไร จริง ๆ แล้วมันคือแค่ตัวเลขที่อยู่บนบล็อกเชน
อืม ค่ะ
แต่ไอตัวเลขนั้นอ่ะมันดีตรงที่ว่ามันไม่มีใครเข้าไปแก้ได้
อืม
เพราะมันถูกเก็บในหลาย ๆ ที่
อืม
แล้วถ้ามันถูกแก้โดยแค่ที่ใดที่หนึ่ง
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะยังไม่ถูกแก้ เพราะฉะนั้นเราจะยังมั่นใจเสมอว่า อ๋อ ถ้าเรามีบิตคอยอยู่สิบบิตคอยมันยังอยู่แน่ ๆ ไม่ใช่เราบอก ไม่ใช่น้องปริมบอก
ค่ะ อ่า
แต่มันคือคนทั้งหมดที่อยู่ใน ecosystem ของบิตคอยช่วยกันบอก
อืม เข้าใจค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาเราซื้อบิตคอยน์บน Exchange อะค่ะอะอย่าง Binance ที เอช เอ่อเราถือ
โฆษณาโฆษณาให้เขาหน่อย
เราเราถือบิตคอยน์เนี่ยอยู่บนบล็อกเชนเลยไหมคะ
คือคือจริงๆอย่างนี้ไอ้ไอ้ไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้
อืม
เอาจริงๆคนที่เล่นคริปโตอ่ะมีจำนวนไม่ได้เยอะนะ
ค่ะ
ที่รู้
อ่า
แต่หลายๆคนอะถือบิตคอยแล้ว
โอเค
ซื้อผ่าน exchange ใช่ไหมซื้อผ่านตลาดสินทรัพย์ดิจิตอลแล้วก็แล้วก็เฮ้ยถือบิตคอยแล้ว
อืมอืม ค่ะ อ่า
แต่ว่าในความเป็นจริงอะครับ การที่เราถือบิตคอยอย่างบน Binance ที เอช อย่างเงี้ย
อืม
เราถือตัวเลข
อืม
แต่ถามว่าแล้วบิตคอยที่เรามีจริงๆมันอยู่ไหน
บนบล็อกเชน
Binance ที เอช นั่นแหละ เป็นคนถือไว้ให้เราบนบล็อกเชน
อ๋อ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อ Bitcoin ผ่าน Exchange ต่างๆ เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องง่ายตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับการ interact ไปการไปยุ่งวุ่นวายกับบล็อกเชนแต่เราแค่สมัครบัญชี
อืม ค่ะ
Binance ที เอช แล้วก็เอาเงินเอาเงินบาทใส่เข้าไป แล้วก็ซื้อซื้อ
อืม
Bitcoin บนนั้นเลย
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีการซื้อ Bitcoin ถือ Bitcoin บน Binance ที เอช นะฮะ
ค่ะ
อ่าโดยกลตเขาจะยืนยันนะให้เรามั่นใจได้ว่า
อือฮึ
อ๋อ จริง ๆ แล้วมันก็มี Bitcoin อยู่จริงๆซึ่งบนบล็อกเชนแต่คนที่ถืออะ
อืม
ถ้าเราไปดูบนบล็อกเชนเราจะเห็นว่า Binance ที เอช เป็นผู้ถือ
อาคือเราไม่ได้ถือโดยตรง
ไม่ใช่เรา เราไม่ได้ถือโดยตรง เราถือผ่าน Binance ที เอชแล้ว
อา
Binance ที เอช ไปถือบนบล็อกเชนอีกทีหนึ่ง
เข้าใจค่ะ อืมอ่าแล้วถ้าอย่างงี้เนี่ยเราเก็บเองจะปลอดปลอดภัยกว่าไหมคะ
มันมันมีสองไอเดีย ไอเดียแรกคือโอเค not your key not your coin เคยได้ยินไหม ถ้ามันไม่ใช่กุญแจของคุณ มันก็ไม่ใช่เหรียญของคุณแปลว่าตราบใดที่คุณไม่ได้เก็บเองบนบล็อกเชนอ่ะ
อืม อืม อืม
มันอาจจะมันอาจจะหายไปได้ทุกเมื่อ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น Exchange อาจจะปิดไปหายไป เราก็เราก็ไม่สามารถไปเอา
อืม
Bitcoin คืนมาได้เพราะเราไม่ได้เป็นคนถือเองจริงๆบนบล็อกเชน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหม แต่มันก็มีอีกไอเดียหนึ่งเหมือนกัน แล้ว ถ้าเกิดเราลืมล่ะ
อืม
ถ้าเกิดเราทำผิดล่ะ
อืม
เพราะว่าบล็อกเชนเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากถ้าเทียบกับบน
ค่ะ
Exchange
อืม
เพราะถ้าเกิดสมมติพี่ไปไปไปสมัคร Exchange ไปทำไปไป interact กับบล็อกเชน
อืม
แล้วก็ไปซื้อ Bitcoin บนบล็อกเชนถือบนบล็อกเชนจริง
ค่ะ
ปรากฏว่าวันดีคืนดีพี่ลืม รหัส เขาเรียกว่า private key
อา
ถ้าเราลืม private key ปั๊บเคยได้ยินข่าวใช่ไหมที่มีคนแบบลืม Bitcoin อันแบบมหาศาลแล้วก็ไปพยายามจะไปขุดหา private key กัน
อา อืม
ถ้ายังลืมปั๊บคือเกมเลย
ก็คือเข้าไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้เลย ไม่มีใครช่วยได้ด้วย
โอ้
เพราะว่าเราถือเองไง เราเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว
อืม
มันไม่มีใครช่วยเราเป็นเจ้าของ
อืม
เพราะถามว่ามันมีข้อดีไหมการถือบน exchange มันมีข้อดีตรงที่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้จริงจังมาก เอ่อ ไม่ได้มีความรอบคอบมาก
ค่ะ
การเก็บบน exchange เนี่ย มันง่ายกว่า
อา
เออเพราะต้องถามตัวเอง เอางี้ดีกว่า ถ้าเราอยากจะเก็บ Bitcoin หรือเก็บคริปโตเนี่ยนะจะเก็บเองหรือจะเก็บบน exchange ผมว่ามันต้องถามตัวเองว่าเราเชื่อตัวเราเองหรือเราเชื่อ exchange มากกว่า
อืม
ระหว่าง exchange มันจะปิดหนีหายไป กับเราจะลืม private key หรือเราจะกดอะไรสักอย่างแล้วมันผิดแล้วเราแล้วเราแล้วแล้วเงินเราหายไปก่อน
อาเข้าใจค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันแต่ว่าโชคดีอะฮะอย่างในไทยตอนเนี้ย
อืม
exchange เรามี exchange หลายเจ้า
ค่ะ
ที่เอ่อเขาเรียกอะไรถูกกำกับภายใต้กลตไทย
อืม
ซึ่งเขาก็จะมีการมาคอย audit มาคอยดูแลฮะว่าว่าสินทรัพย์ของเราที่อยู่ใน exchange เนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีอยู่ในบล็อกเชนจริง ๆ หรือเปล่า
อา โอเคค่ะ เห็นที่เขาบอกว่า Cryptocurrency เนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากค่ะอันนี้เรื่องจริงไหมคะ
ไม่จริง
อืม
คือ จริงและไม่จริง เอางี้ก่อนดีกว่าเออคือคริปโตเคอเรนซีอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ฮะ
โอเค อืม
มันคือตัวเลข
ค่ะ
ที่อยู่บนบล็อกเชน
ค่ะ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับเงินที่เราฝากไว้ในธนาคาร
เออ อืม
มันเป็นตัวเลขเหมือนกัน แต่มันอยู่ในเขาเรียกถ้าภาษาคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่า database
อืมอืม
ก็คือที่ที่เก็บข้อมูล
ค่ะ
ของธนาคาร
อ่า
เวลาเราซื้อหุ้น เราซื้อหุ้นผ่านแอปใช่ไหมมีแอปซื้อหุ้นเรียบร้อยปุ๊บ
อืม
ถามว่าเรามีหุ้นปตทอยู่ล้านหุ้น ถามว่ามันเก็บที่ไหน รู้ได้ไงว่าเรามีอยู่ล้านหุ้น
เก็บในนั้นเก็บในแอป
ไม่ใช่ มันไม่ได้เก็บในแอป
เก็บอะไรอะ
มันเก็บอยู่ในอ่า database
Database โอเค
ของปลายทาง เช่นโบรกเกอร์ที่เราใช้
อ๋อ
หรือตลาดหลักทรัพย์
อ่าเข้าใจค่ะ
นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นโทรศัพท์ที่เราใช้อ่ะมันเป็นแค่เชื่อทางเชื่อมต่อ
อ่า ค่ะ อ๋อ
อินเทอร์เน็ต เพื่อวิ่งไปหา database ปลายทาง
ค่ะ
เพื่อดึงเอาข้อมูลอ่ะมาดู
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเรากดซื้อหุ้นจึ๊บเรามีหุ้นล้านหุ้น
อืม
มันอยู่ที่ database ปลายทาง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถามว่าคริปโตบล็อกเชนคืออะไรบล็อกเชนก็คือไอ้ database ปลายทางนั่นแหละ
อืม
เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ database ที่ดูแลโดยโบรกเกอร์ เช่นอะไรอะโบรกเกอร์หุ้นเต็มไปหมด
อืม
หรือไม่ใช่ database ที่ดูแลโดยตลาดหลักทรัพย์
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่ database ที่ดูแลโดยธนาคาร
อืม
แต่มันคือ database ที่บ้านเราเขาเรียกว่า decentralized คือมันมีการกระจายศูนย์
อ่าค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์ในการร่วมถือ
อืม
database ตัวนี้
อืม
และเราใช้เสียงส่วนใหญ่ ภาษาภาษาคริปโตเรียกว่า consensus
อ่า
ใช้เสียงส่วนใหญ่ในการบอกว่า อ๋อ อันไหนมันถูกกันแน่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะแฮ็กถ้าเกิดจะแฮ็กแฮ็กแฮ็กธนาคารนะฮะ เราก็ต้องไปดูว่าธนาคารมันเก็บ database server อยู่ที่ไหนบ้างใช่ไหม
อืม
เราก็อาจจะไป bomb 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 มันก็จะหายหมด
อืม
ซึ่งโอเคเขาก็มีวิธีการป้องกันแหละแต่ถ้าเราจะแฮ็กบล็อกเชนจะแฮ็กบิตคอย
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องไปดูว่ามีใครที่ร่วมอยู่ในธุรกรรมบิตคอยบ้าง
อืม
และจะต้องไปแฮ็กทุกคนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของคนที่อยู่ในระบบ
โอ้ ค่ะ
มันถึงจะสามารถแฮ็กเลขในบิตคอยได้
อืม
พอเห็นภาพใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันมันเลยกลายเป็นเทคโนโลยีไงว่าทำไมทำไมบล็อกเชนมันถึงน่าสนใจเพราะมันกลายเป็นที่ที่เราไว้เก็บข้อมูลโดยที่คนน่ะมันมันเข้ามาแฮ็กได้ยากมากเพราะมันต้องแฮ็ก
อืม อืม
majority ต้องแฮ็กส่วนใหญ่ของคนที่อยู่ในระบบ
ค่ะ
ทีนี้กลับมาที่เมื่อกี้ว่ามันเสี่ยงสูงจริงไหม
อืม
เมื่อมันเป็นเลขมันแทนอะไรก็ได้
อ่า
แปลว่าอ่ะพอมันเป็น Bitcoin Bitcoin คืออะไรก่อน Bitcoin คือเลขที่เป็นเลขที่แทน currency ของ blockchain
อืม ค่ะ
ซึ่งเรียกว่า chain Bitcoin
อือฮึ
แน่นอน blockchain มันไม่ไม่ได้มีแค่ blockchain เดียว
ค่ะ
มันก็จะมี blockchain อีกตัวหนึ่งเรียกว่า Ethereum บน Ethereum เนี่ยมันก็เป็นอีก blockchain หนึ่งบนบน blockchain เนี้ยมันก็จะมีเหรียญหลาย ๆ เหรียญอยู่บน
อืม
blockchain นี้เหมือนกัน
ค่ะ
ทีเนี้ยเหรียญแต่ละเหรียญนะฮะมันก็จะมีพฤติกรรมต่างกัน
อืม
อ่ะอย่างพี่ยกตัวอย่างเหรียญตัวหนึ่งเรียกว่า stable coin
ค่ะ
stable coin เนี่ยเอ่อมันเป็นเหรียญที่มีมูลค่า stable ก็คือคงที่
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเหรียญ ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ที เนี่ยมันเป็นเหรียญที่มีมูลค่าเท่ากับหนึ่งดอลลาร์ ต้องถามว่า ยู เอส ดี ที เท่ากับหนึ่งดอลลาร์เขาทำยังไง มันก็จะมีบริษัทบริษัทหนึ่งฮะเขาเก็บเงินดอลลาร์
ค่ะ
ไว้หลังบ้านจริงๆ
อ่า
แล้วเขาก็ออกเหรียญบนบล็อกเชน
อ่า
แล้วก็ให้คนอ่ะมาถือเหรียญบนบล็อกเชนได้ เพราะถ้าถามว่าเหรียญพวกเนี้ย การขึ้นลงของเหรียญอ่ะมันเสี่ยงไหม มูลค่ามันเปลี่ยนตามอะไร
ตาม currency ของ ยู เอส
ตามเงินดอลลาร์สหรัฐ
อ่า
เพราะฉะนั้นเห็นไหมอย่างที่อย่างที่พี่บอกมันคริปโตเคอเรนซีมันเป็นเพียงแค่เครื่องมือ
อืม
มันเป็นเพียงแค่ database
ค่ะ
ซึ่งเหรียญหลาย ๆ เหรียญมันต้องไปดูว่าเหรียญนั้นอ่ะ มันแทนอะไร เราถึงจะบอกได้ว่าเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง
อ่ะอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์เอ็มบอกว่าราคากับความเสี่ยงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประเภทของเหรียญใช่ไหมคะอันนี้ขออาจารย์เอ็มแบบยกตัวอย่างประเภทของเหรียญให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปอันหนึ่งแล้ว ก็คือ
อ่ะ
stable coin
ค่ะ
stable coin เนี่ยเป็นเหรียญที่คลาสสิก
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะมันเหมือนตัวที่เป็นสะพาน
อืม
ระหว่างสองโลก ก็คือโลกที่เป็นโลกจริง
ค่ะ
ก็คือเงิน ยู เอส ดี
ค่ะ
กับโลกที่เป็นโลกบล็อกเชน
อืม
เพราะฉะนั้นมันมีตัวกลางที่ทำหน้าที่เอาเหรียญ เอาเงินในโลกจริงเก็บไว้ แล้วไปออกเหรียญบนบล็อกเชน
อ่า
อ่าอันนี้คือประเภทที่หนึ่ง
ค่ะ
ประเภทที่สองที่เราเห็นภาพง่ายกว่า ก็เช่นเหรียญที่เป็นทองคำ back
อืม
อันนี้ก็มีเหมือนกันเอาทองคำมาวางไว้ข้างหลัง เช่นเพกโก ชื่อเพกโกนะเราจะลองลองไป
อืม ค่ะ
search ดู มันเป็นเหรียญที่เขาเอาทองคำจริงๆอ่ะเก็บไว้เป็นคลังเลย
อ๋อ
แล้วเขาก็ออกเหรียญมา แล้วก็บอกว่าเหรียญเนี้ยมันมีมูลค่าเท่ากับทองคำที่เขาเก็บไว้นะ
ค่ะ อืม
ถ้า you มีเหรียญบนบล็อกเชนเนี้ยแล้ว you บอกว่าเฮ้ยเอาไปขายแล้วไม่มีใครซื้ออ่ะ you เอากลับมาให้ฉัน แล้วเอาทองคำจริงๆไป
อืม
เพราะฉะนั้นเหรียญเนี้ยมันก็ถูก back ไว้ด้วยทองคำ
อืม
แปลว่าวันนี้ถ้าเราอยากซื้อทองคำอ่ะเราไม่ต้องไปร้านทองก็ได้
ค่ะ
เราสามารถขึ้นไปบน exchange ที่ที่ที่ซื้อคริปโตได้แล้วก็แค่ซื้อเหรียญเนี้ย
อืม
มูลค่าของเหรียญเนี้ยมันก็เหมือนมูลค่าของทองคำแปลว่าถ้าเราอยากจะเทรดเหรียญนี้ เราก็ต้องไปดูราคาทอง
อืม
เห็นไหมมันมันคือมันจะกำลังจะชี้ให้เห็นว่ามันคือแค่เครื่องมือ
ค่ะ อืม
หรือ Bitcoin Bitcoin คือเหรียญของ chain
ค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าอ่ะถ้ามันเป็น chain ก็คือตัวบล็อกเชนใช่ไหมก็ต้องไปดูว่าเฮ้ย Bitcoin มันจะขึ้นต่อเมื่ออะไรต่อเมื่อมีคนอยากใช้ chain นี้เยอะๆ chain นี้มัน
อืม
popular chain นี้มันคนอยากเข้ามา
อืม
พอคนอยากเข้ามาเยอะๆบิตคอยมันมีจำกัดนี่มันมีแค่ยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญ
อืม
เพราะฉะนั้นราคามันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น
สูงขึ้น
แต่ถ้าเกิดเฮ้ยบิตคอยไม่มีใครอยากเล่นเลย chain นี้บล็อกเชนนี้ไม่มีใครอยากใช้ คนอยากไปใช้บล็อกเชนตัวอื่น
ค่ะ
ซึ่งมันมีโหล้านแปดพันเก้า
อืม
ความยอมรับของบิตคอยก็จะลดลง ราคาของบิตคอยก็จะร่วงลงเช่นกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูว่าเฮ้ยบิตคอยมันเหรียญบิตคอยเนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงในอนาคตเนี่ยเราคงต้องไปดูว่าการยอมรับของบิตคอยเป็นยังไงบ้าง
อืม
มันดีขึ้นไหมหรือมันแย่ลง
ค่ะ
หรือเหรียญประเภทเหรียญมีม
อืม
เคยได้ยินไหมเหรียญแบบ Dogecoin เหรียญหมา
เคยได้ยินค่ะอ่า
เหรียญแมว
อืม
มันเป็นเหรียญประเภทที่ มีคนคนหนึ่งอ่ะเขาก็ออกเหรียญบนเนี้ยบนบล็อกเชนขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเหรียญเนี้ยไม่มีอะไรเลย มีแค่รูป
เออ แล้วอย่างหมูเด้งนี่เป็นเปล่า
เป็นเหมือนกัน
อ๋อ
หมูเด้งก็เป็นเหรียญที่แบบใครอยากก็ออกก็ออกมาก็บอกว่าไอเนี่ยชื่อเหรียญหมูเด้งแล้วเป็นรูปหน้าตาหมูเด้งน่ารักน่ารัก
อืม อืม
ใครอยากซื้อก็ซื้อ
ค่ะ
ใครอยากขายก็ขาย
ค่ะ
แปลว่าราคามันขึ้นกับอะไรมันคงเป็นแบบ ความพอใจอะไรบางอย่างอะ
อืม
หรือเป็นความโลภของคนอะที่แบบเฮ้ยคิดว่ามันกำลังจะขึ้นเว้ยเข้าไปซื้อเว้ย
อืม ค่ะ
การซื้อเหรียญพวกนี้ก็แทบไม่ต่างกับการพนันเท่าไหร่
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราจะเอาเหรียญหมูเด้งเหรียญเอ่อดอ g คอยเหรียญหมาเหรียญไก่เหรียญกุ้งเนี่ยไปเทียบกับ ไปเทียบกับบิตคอยน์มันไม่ได้
อืมเข้าใจค่ะ
utility มันมันมันคนละแบบมันเป็นเหรียญคนละประเภท
ค่ะ อืม
หรือเหรียญอีกอีกประเภทหนึ่งกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่เลยเขาเรียกว่าเหรียญ DeFi
ค่ะ
DeFi คืออะไร DeFi มันย่อมาจาก Decentralized Finance
อืม
หรือการธุรกรรมการเงินแบบกระจายศูนย์
ค่ะ
มันคืออะไร นึกภาพว่าเมื่อกี้เราบอกว่าไอ้ไอ้บล็อกเชนอ่ะมันคือการเก็บเลขใช่ไหม
ค่ะ
แล้วใครมีเลขอะไรเท่าไหร่มันก็เหมือนมีเหรียญ นั้นเท่าไหร่
อืม
แต่หลังๆนะฮะอย่างเช่นบล็อกเชนรุ่นใหม่อย่าง Ethereum อย่างเงี้ยหรือ Solana หรือบล็อกเชนหลังๆเนี่ย
อืม
มันไม่ได้แค่เก็บได้แค่เลขละเราสามารถรันโปรแกรมบนบล็อกเชนได้ด้วย
อา
แล้วการรันโปรแกรมบนบล็อกเชนเนี่ยไม่ใช่เรารันเองนะ
ค่ะ
ทุกคนที่มีส่วนร่วมในในในบล็อกเชนเนี้ยเป็นคนช่วยกันรัน
อืม เอ่อ
เพราะเราจะมั่นใจได้ว่าโปรแกรมจะถูกรัน แบบที่มันถูกดีไซน์ไว้จะอยู่ดีไม่มีใครมาเปลี่ยนโปรแกรมไม่ได้
อืม อืม
โปรแกรมมันต้องถูกรันโดยทุกคนที่ดีไซน์ที่คนที่ดีไซน์ไว้
อือฮึอือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ฮะพอมันสามารถรันโปรแกรมได้ มันก็มีสักคนเอาแอปพลิเคชัน ไปวางบนบล็อกเชนนึกภาพออกไหมเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่เครื่องหนึ่งแล้วอะที่ทุกคนช่วยกันรัน
ค่ะ เอ่อ
เพราะฉะนั้นมันมีแอปพลิเคชันไปวางได้
อืม
พอมีแอปพลิเคชันไปวางได้ มันก็มีเหรียญ
ค่ะ
ที่เป็นเหรียญของแอปพลิเคชันต่างๆอ่ะอย่างอย่างมีเหรียญตัวหนึ่งยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันชื่อเหรียญ
อืม
Uniswap
อือฮึ
Uniswap เนี่ยเหมือน Binance ซี เอช เลย
อืม
คือเอาไว้แลกเปลี่ยนเหรียญกันแต่
ค่ะ
Binance ที เอช เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับบล็อกเชนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราสมัคร Binance ที เอช ปุ๊บเอาเงินใส่ซื้อเหรียญได้เลยจบแลกสลับเหรียญได้
อืม อือฮึ
แต่ Uniswap เนี่ยเราไม่ต้องเปิดบัญชีเลย
อ้อ
เราขึ้นไปบนบล็อกเชนตึ้ง และเราสามารถ swap เหรียญก็คือเปลี่ยนเหรียญกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บน Uniswap ได้
อา
แล้วการเปลี่ยนบน Uniswap อ่ะไม่มีใครมาคอย control ถ้า Binance ที เอช เนี่ยถ้าเกิด อยู่ดี developer บอกว่าปิดเซิร์ฟเวอร์เลิก ก็จบ ถูกไหมฮะ ซึ่งเขาก็ต้องมีการป้องกันโดยการมี regulator มีมีคนที่เป็นผู้กำกับดูแลเข้ามาดู แต่ Uniswap เนี่ยไม่มี เพราะว่าโปรแกรมของ Uniswap ใน logic ในการซื้อขายเหรียญเนี่ยมันวางไว้บนบล็อกเชน
อืม
แล้ว Uniswap จะปิดเมื่อไหร่ เมื่อบล็อกเชนมันปิด
อืม
บล็อกเชนมันปิดเมื่อไหร่ ก็เมื่อทุกคนในบล็อกเชนนั้นเลิกใช้บล็อกเชนไม่มีใครมายืนยันธุรกรรมอีกแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้น Uniswap มันจะเป็นประเภทโปรแกรมแบบเป็นเป็น
อา
exchange แบบ decentralized
ค่ะ
คือมาวางวาง logic สร้าง logic วางบนบล็อกเชน
อืม
คนซื้อขายกันได้เลย โดยที่เจ้าของ Uniswap นอนไม่ต้องรู้เรื่อง
อืม
Uniswap ไม่จำเป็นต้องมี developer เลย
ค่ะ
deploy เสร็จแล้วเลิก แล้วทุกคนที่อยู่ในบล็อกเชนเนี่ยเป็นคนช่วยกัน เพราะฉะนั้นราคาเหรียญ Uniswap จะขึ้นกับอะไร มันคงขึ้นกับว่าไอ้แพลตฟอร์ม Uniswap เนี่ยมันมีคนมาแลกซื้อขายเหรียญเยอะหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันมีคนมาซื้อขายเหรียญเยอะมีคนมาใช้บริการเยอะ ราคาเหรียญมันก็วิ่ง
มันก็ขึ้นกับ demand ของคนอา
มันก็คือ demand ในการในการใช้แพลตฟอร์ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหรียญคริปโตเนี่ยมันมันพูดยากมาก
อืม
เพราะมันเหมือนกับมันเป็น database อะ
ค่ะ
และมันสามารถเป็นตัวแทนได้ในเกือบเกือบทุกสินทรัพย์
อืม ค่ะ
ในโลก มันถึงได้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในยุคนี้
อืมเข้าใจค่ะแล้วอย่างการเล่นคริปโตเนี่ยเหมาะกับใครคะ
จริงๆพี่ว่ามันเหมาะกับทุกคนนะ เพราะว่าเออบางคนบอกคริปโตมันเสี่ยงก็ใช่แหละ แต่ว่าในการเล่นคริปโตอ่ะอย่างที่บอกมันคือเป็นแค่ตัวเลขเนาะมันคงความเสี่ยงมันคงขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นเราเล่นเหรียญคริปโตประเภทไหน
ค่ะ
ซึ่งในการเล่นคริปโตเนี่ยมันก็มีคนทั้งเข้ามาลงทุน
อืม
เข้ามาเก็งกำไร แล้วก็เข้ามาทั้งพนัน
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นถามว่ามันเหมาะกับใครมันก็คงเหมาะกับทุกคน สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือเราจะจัดการกับความเสี่ยงยังไง
อืม
อ่ะไม่ต้องเอาคริปโตหรอกเอาหุ้น
อืม
สมมุติบอกว่าเฮ้ยการเล่นหุ้นเหมาะกับใคร
ค่ะ
หุ้นมันก็คงเหมาะกับคนที่พร้อมจะศึกษา
อืม
ใช่ไหมถ้าเกิดเราเข้าไปในตลาดหุ้นปุ๊บเราเปิดเราเปิดบัญชีหุ้นปั๊บเราซื้อหุ้นตัวนี้ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหุ้นตัวเนี้ยมันทำอะไร
อืม
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลประกอบการเป็นยังไง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีหนี้เท่าไหร่
ค่ะ
เขาจะขึ้นเมื่อไหร่ แล้วเขามีแนวโน้มในชีวิตของตลาดของหุ้นตัวนี้เป็นยังไง มันมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเข้าไปพนัน
อืม
มั่วๆ
อืม
ใช่ไหมอย่างอย่างแชร์ให้ฟังตอนเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยสี่ปีที่แล้ว ถามเด็กที่ที่พี่สอนอยู่ที่มหาลัยอะนะ
ค่ะ
ถามเด็กว่าเฮ้ยลงทุนในอะไรกันบ้าง เด็กส่วนใหญ่เลยตอบว่าลงทุนในหุ้น สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
มีแค่เด็กประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เองลงทุนในคริปโต
อืม
ตอนเนี้ยพอไปถามเด็กบอกว่า สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยกลายเป็นว่าลงทุนในคริปโตแทนแล้ว
อืมค่ะ
แล้วมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ที่ลงทุนในหุ้น ปัญหาคือพอถามเด็กว่าเฮ้ยลงทุนในคริปโตอะซื้อเหรียญอะไรอ่ะเด็กบอกซื้อเหรียญ เอ บี ซี เหรียญนี้ทำอะไร
ไม่รู้
ตอบไม่ได้
<chuckles>
นั่นนั่นคือปัญหา ปัญหามันไม่ใช่คริปโตเว้ย
อืม
คือหุ้นก็เป็น
อืม
หรืออย่างอื่นก็เป็นที่ดินก็เป็น
ค่ะ
ทองคำก็เป็น
อืม
ตราบใดที่เราลงทุนโดยที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืม
มันเสี่ยงทางนั้น
ค่ะ
แต่คริปโตมันน่ากลัวกว่าตรงที่ว่ามันไม่ได้เหมือนหุ้นที่ทุกอย่างคือมีบริษัท
อืม
back ข้างหลัง
ค่ะ
มันไม่ได้เหมือนทองคำที่เห็นทองคำจริงๆ
อืม
มัน represent มันเป็นตัวแทนได้หลายอย่างมากๆ
ค่ะ
แม้กระทั่งมีมหมาแมวที่แบบไม่ได้มีอะไรอยู่ข้างหลังเลย
อืม ค่ะ
มันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคริปโตควรจะมีข้อระวังมากกว่าสินทรัพย์อื่นๆ ก็คือ คงต้องรู้ให้ได้ว่าคริปโตเนี้ยเหรียญเนี้ยมันทำอะไรก่อนที่จะเข้าไปซื้อ
อืม ซึ่งความรู้แล้วก็ความเข้าใจเรื่องเหรียญก็เป็นเป็นสิ่งสำคัญ
อันดับแรก
อืม
อันดับแรก
เข้าใจค่ะ
อืม
อ่ะเมื่อกี้อย่างอาจารย์เอ็มพูดถึงเหรียญไปแล้วใช่ไหมคะแล้วมีโอกาสที่แบบมูลค่าของเหรียญเนี่ยมันจะร่วงลงไปถึงศูนย์เลยไหมคะ
อืม มี
อืม
มีอยู่แล้วคือคืออย่างนี้
ค่ะ
ไอ้หุ้นน่ะข้อดีก็คือว่าพี่เชื่อว่ามีหลายคนแหละคนที่ดูในนี้ด้วยเชื่อว่ามีหลายคนที่ซื้อหุ้น
อ่า
โดยที่ไม่รู้ว่ามันทำอะไร
อืม
หรืออาจจะรู้ว่ามันทำอะไรแต่ไม่รู้อย่างที่บอกเมื่อกี้ไม่รู้ว่างบการเงินเป็นยังไง
ค่ะ อืม อืม
กำลังกำลังแย่ลงทุกวันทุกวันทุกวันกำลังจะถึงวันแบบ หายนะแล้วหรือเปล่าบางทีเราไม่รู้แต่การซื้อหุ้นมีข้อดีอย่างหนึ่งคือก่อนที่หุ้นเนี่ยมันจะมาออกในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันมีการผ่าน
ค่ะ
process หรือกระบวนการที่เรียกว่า ไอ พี โอ
อ่า
ก็คือมีการตรวจสอบ blah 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 จนแบบมันโอเคประมาณนึงแล้วแหละเขาถึงให้ยอมให้เทรดได้บนตลาดหุ้น
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นราคาหุ้นร่วงแบบวุบลงมาเหมือนกันสำหรับหุ้นตัวเล็กๆ
อืม อืม
แต่มันไม่ถึงกับเป็นศูนย์
ค่ะ
แต่คริปโตอย่างที่บอก บางเหรียญมันเป็นแค่หมาแมว บางเหรียญมันเป็นแค่แบบหมูเด้งอ่ะเออมันไม่ได้มีอะไรเลยมันคือ
อืม
just รูปอ่ะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสไปศูนย์อยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่า เราต้องรู้ว่ามันคือเหรียญประเภทไหนไม่ใช่เหรียญคริปโตทุกเหรียญ ที่จะมีโอกาสไปที่ศูนย์
อ่าเข้าใจค่ะ อ่ะแล้วอย่างที่พูดมาทั้งหมดเลย จะแนะนำยังไงดีคะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเล่นคริปโต
คนที่อยากเริ่มเล่นคริปโต ก็คงแนะนำเหมือนคนที่อยากเล่นหุ้นแหละ
อืม
แต่อาจจะต้องระวังกว่านิดนึง
ค่ะอืม
เพราะว่าหุ้นเนี่ยหลับตาซื้อในตลาดเนี่ยก็ซื้อไปเถอะ มันก็ร่วงอาจจะร่วงสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็อ้วกแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ว่าคริปโตมันอาจจะร่วง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าแนะนำยังไงก็คงกำเงินสักก้อนนึง
ค่ะ
เอาที่แบบ เสียได้อะ
อืม
คิดว่านี่คือค่าเรียนเลยแล้วกัน
ค่ะ
เออ ค่าเรียนรู้
อืม
กำเงินสักก้อนหนึ่งเข้าไปเลย ซื้อเลย
ค่ะ
อยากซื้ออะไรก็ซื้อ แล้วก็อยู่กับตลาดสัก สามสี่ ปี
อืม
ลองดูได้ว่า เฮ้ย ตลาดนี้มันเป็นยังไง อย่าเพิ่งโลภ
อืม
ยิ่งเข้ามาในช่วงนี้เนี่ย ช่วงที่ตลาดมันกำลังจะวิ่งเนี่ย เราเข้ามาปุ๊บ ตลาดมันวิ่งขึ้นเราโลภ
ค่ะ
เฮ้ย โห ใส่ไปล้านหนึ่งได้มาสองล้านแล้ว
อืม
ใส่ไปแสนหนึ่งได้มาห้าแสนแล้ว เคยดูโฆษณานี่ไหม
ค่ะ
ที่ ที่มันมี มีทาวน์โฮมอ่ะ เป็นทาวน์เฮาส์อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีประตูเหล็กเลื่อนอ่ะ
อือฮึ
แล้วมันมีคนแบบเอาแบงค์ยี่สิบใส่ไป มันออกมาสี่สิบ
ค่ะ
เขาก็เลยเอา เอา เอาทองใส่ไปด้วยโยนกลับเข้าไป
แล้วมันไม่ออก
แล้วมันก็มีทองออกมาอีกเส้นหนึ่งเพิ่ม แล้วก็มีแบงค์ยี่สิบเพิ่มกลับออกมาอีก
อ่า อ่า
เขาก็เลยถอดหมดทั้งตัวเลย แล้วยัดใส่เข้าไป
แล้วแบบ
ประตูปิดกรึ๊บ
ไม่
<laughs> นึกออกไหม เพราะฉะนั้น บางทีเราเข้ามาในช่วงที่ตลาดมัน มันวิ่งวิ่งอ่ะ
อืม
เราก็จะมั่นใจ คิดว่าเฮ้ยตลาดคริปโตทำไมมันง่ายจัง
อืม
ทำไมมันหาเงินง่ายจัง
ค่ะ อ่า
เราก็จะยิ่งเอาเงินใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป วันหนึ่งอ่ะมันอาจจะปิดปุ๊บ
อืม
เก็ตใช่ไหม แล้วเราอาจจะเสียเงินแบบมหาศาลได้ ซึ่งเราเห็นกันมาแล้วในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นอยู่กับมันให้นานประมาณนึงก่อน
ค่ะ
ให้เราเข้าใจตลาด อย่าเพิ่งไปคิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิต แล้วเราจะพลาดโอกาสนั้น
อืม
พี่เชื่อว่าคนเราอะอายุแบบอยู่ได้ถึง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีอะ โอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตมันมีเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
เนาะถ้าเกิดเราเรา
อืม
เราโลภเกินไป เรารีบเกินไป เราไม่รู้
ค่ะ
เราโลภแล้วเราไม่รู้เนี่ย
อืม
สุดท้ายเราจะเราจะเราจะตายเราจะพัง
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นฝากสำหรับคนอยากเล่นคริปโตก็ ใจเย็นๆ เอาเงินเข้ามาก่อน เราเข้ามาเล่นก่อน เราห้ามไม่ได้หรอกจริงๆ คนเขาอยากจะเล่นเขาก็เล่นอยู่แล้วแหละแต่แต่ใจเย็นๆอ่าเอาเงินที่แบบเป็นเงินที่เสียได้เข้ามาเล่น
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าจะเลือก exchange ก็เลือก exchange ที่
<laughs>
<laughs> ถ้าจะเลือก exchange ก็ต้องเลือก exchange ที่เอ่อได้รับการยอมรับอ่าได้รับการคุ้มครองจากกลต
อืม อา ค่ะ
เอ่อแล้วก็น่าเชื่อถือ
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะอย่างที่บอกเราเราไม่ได้ไปซื้อบนบนบล็อกเชนเองเนาะบางทีมันก็ยากเกินไป
อืม
แล้วมันก็ซับซ้อน
ค่ะ
แล้วการซื้อบน exchange ก็ไม่ใช่เรื่องแย่ แต่ว่าเลือกที่มันน่าเชื่อถือ
อืม
เพราะว่าเราก็เคยเห็นในประวัติศาสตร์หลาย ๆ ครั้งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ก็มี
ค่ะ
เอฟ ที เอ็กซ์ ที่อยู่ใน exchange ปิดไปเลย
อืม ค่ะ
ภายใน สาม วัน exchange หายไป แล้วเงินคนหายไปแบบเป็นพันๆล้าน
โอ้ อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองฮะดูแลสินทรัพย์ตัวเองเงินก็คือเงินของเรา
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องเบื้องต้นเกี่ยวกับคริปโตนะคะ ในรายการที่เป็นรายการแรกเลยของเรา ก็คือนั่งเล่นคริปโตค่ะ กับอาจารย์เอ็มจากเพจติดเล่าเรื่องลงทุน ก็สำหรับตอนหน้าก็จะเป็นความรู้ที่ลึกลงไปอีกเกี่ยวกับคริปโตค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะคะ โดย อี พี ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ลึกมากขึ้นเกี่ยวกับคริปโตค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เอ็มมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ